สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งฟ้าร้องมาแล้วจ้า เมื่อกี้แดดว่าซั้น แม่นความแดดคักคักฝนสิตกอีหลีพี่น้องเอ้ย ฟ้าร้องฮึมฮึมมาแล้วพู้นสายฝนมาแล้วจ้า ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว อุ้ยดีใจบัดจั่งสิได้เย็นแหน่จักหน่อย เก็บผ้าเข้าบ้านก่อนจ้าบัดนี้ ฝนมาแล้ว ลมฝนมาแล้วบัดนี้ โอ้ยเมื่อกี้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยังแดดอยู่เนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวนี้ฝนครึ้มมาหมดแล้ว ฟ้าครึ้มมาหมดแล้ว ครึ้มมาหมดแล้ว ตกแหน่มันแฮ่งร้อนแฮ่งอ้าวอยู่เนาะจ้า ฝนมืดมาหมดแล้วทางพู้น เก็บผ้าเข้ามาไว้ในบ้านแล้ว ลมฝนมาแล้ว ลมฝนมาบักคัก เอาลุงเลากำลังสิตัดหญ้าสิแล้วบ่น้อล่ะลุง ฟ้าวตัดลุงฟ้าวตัดฝนมาล่ะ ตัดหญ้าข้างบ้านแถวถนน ฝนก็สิตกเพราะฝน เร็วเร็วเด้อลุงเอ้ยฝนตกห่ำเด้อ โอ้ยมืดมาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ปิดประตูหน้าต่างเข้าก่อนนั่นฝนสิสาด ปิดประตูหน้าต่างไว้ก่อน ไอ้ตัวน้อยน้อยนี่ย้านฟ้าคือหยังเดะนี่ เราไปทางใดบ่ได้เดะ ได้ยินฟ้าร้องย้านแรง พู้นจ้าพี่น้องทางพู้นตกแล้วเดะ กำลังสิมาฮอดเราเป็นฝอยเป็นฝอยอยู่นี่ พู้นทางพู้นลงแล้ว ลงเม็ดแล้ว ตกแรงพร้อมเดะจ้ะนั่น ลมพร้อมจ้าบัดนี้ ป๊าด เทิงลม พู้นทางพู้นเพิ่นตกแล้ว โอ้ย ตกใจหมด ว่ามันเสียงฟ้า ไปสิวันฝนจะตกแล้วมะ กลัวเหรอ ฮะ กลัวฝนตกใช่ไหม ปิดบ้านไว้แล้ว ฝนจะสาด ชีวันมานี่มา ไปเร็วมา กลัวฝนตกเหรอ ฝนจะตกแล้วใช่ไหมชีวัน พี่น้องเบิ่ง ซอเรีย แมวน้อยเพิ่นย้านฝนเพิ่นเข้ามาลี้ อยู่ใต้โต๊ะข้างเตียงนอนน่ะ ย่างออกมาแล้วเห็นคนมา ฝนสิตก พู้น เบิ่งเพิ่นนั่น <laughs> เพิ่นนั่ง ต้องเข้ามาอยู่เป็นหมู่จั่งซี้เลยจ้ะ คันบ่อยู่เป็นหมู่บ่ได้เดะ คันฝนสิตกนั่น เพิ่นย้านย้านแรง ไอ้นางชีวอนนี่แฮ่งย้านคัก ย้านฝนคัก พาเข้ามาอยู่ในห้อง คันเราบ่พาเข้ามาอยู่ในห้องเพิ่นก็สิแล่นเข้าห้องเก็บของ ไปหมุนอยู่ <laughs> ทางใต้ห้องเก็บของพู้นน่ะ ใต้ของพู้นล่ะ ทางพู้นแหมจ้ะตกบักคัก มาบ่ทันละถึงเรานี่แหม ทางพู้นฝนล่ะฮึมฮึมฮึมอยู่ หม้องเราอยู่หั้นตกค่อยค่อยหนึ่ง รินพอเป็นฝอยฝอยหั้นเดะจ้ะ ปิดไว้ก่อน นางนี่สิออกนี่ ออกแล้วจับยากยากพี่น้องเอ้ย แมวน้อยนี่ พี่น้อง พาแมวน้อยกับหมาน้อยหลบฝน เพิ่นย้านย้านพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงฝนบ่ไปไสบ่ไปไกล เบิ่งชีวอน เพิ่นอยู่ใต้โต๊ะพู้นเดะ เพิ่นเพิ่นย้านแรง พี่น้องเบิ่ง ฝนตกตก ซุมตีกอล์ฟเพิ่นก็ตีคือเก่า เพิ่นบ่ได้ย้านฝนเดะพี่น้อง ซุมตีกอล์ฟแหม ฝนตกแรงแรงเพิ่นก็พากันตีคือเก่าเดะ ก็แต่แม่นว่าพากันย้าน ย้านฟ้าย้านหยังเพิ่นบ่ย้านเดะจ้ะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ตกทางนำเราเราค่อยค่อย พู้นฝั่งนำเพิ่นซะมาแรงแท้ นำเราคือซะมาค่อยแท้พี่น้อง บ่สมกับลม เบิ่งดู ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก โอ้ย บ่สมกับลมเนาะจ้ะเนาะ บ่สมกับลมฟ้าก็ร้องว่าซั้น เบิ่งดู เบิ่งดูจ้ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ่ายบรรยากาศฝนตกให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง เดี๋ยว อั่น ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลก์ กดไลก์ กดแชร์เนาะจ้ะเนาะ ให้แหน่ ช่องน้อยน้อย ช่อง ไอ้ กำลังสิเริ่มเฮ็ด อรณี แฟมมิลี แหมค่ะ ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อจ้าเด้อ